ตัวตาราง เนี่ยมันก็จะมี pop-up คล้ายๆ recorder เพื่อจำลองเหมือน พี เอช recorder Resist recorder อี ซี recorder นะครับ จะโชว์ในส่วนของแต่ละคอลัมน์นะครับ อาร์ อี หนึ่งศูนย์สาม Resist Mix Base โชว์เท่าไหร่ในปัจจุบันเช่น ยี่สิบหก เดือนหนึ่ง มันจะพอดบันทึกทุกๆ หนึ่ง นาที
โอ้
หลังนั้นเขาจะลักไก่ไปได้แล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าหนึ่งนาทีเนี่ยมันโชว์ทุกอย่างเลยนะครับ ปริมาณนี้ทุกอย่าง ปริมาณทุกอย่าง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 ทุกอย่างอ่ะทีนี้ก็จะมาดูว่ามันจะมีแยกจำลองอีกอ่าอย่างตัวเชิญที่อะไรเทนเนาะเดี๋ยวเขากลับมาดูนี่ตรงนี้เป็นเป็นภาพรวมเป็นเป็นตารางที่มาดูในแต่ละในแต่ละส่วนเป็น trend กราฟอย่างเช่นตัว flow ฝั่ง return เนี่ยตอนนี้วิ่ง แปดจุดหนึ่งสาม จะมีสปาร์กราฟบอก flow ฝั่ง supply สปาร์กราฟบอก ที โอ ซี เนี่ย ที โอ ซี เนี่ยมันจะมีบอกที่มีปัญหาอาจจะเป็นบางช่วงที่ที่เขาทำการ test นะครับ พี เอช อ่ะโชว์บอกนะครับ Resist โชว์บอก อันนี้เจอข้อมูลเลยเวลาผู้ใหญ่เนี่ยเขาดึงอันนี้ไปจบทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้มาในส่วนของ อันนี้จะเป็นตารางทั่วไป นี่เป็น history ดูว่ามีปัญหาเนื่องจากอะไรอย่างนะครับเนาะนี่ก็หน้าหน้า alarm ทั้งหมด alarm รวม ทีนี้ในส่วนที่เอ่อตัวนี้ มันคือคล้ายๆ generator มันคือตัวผลิตทำให้ค่า resist อยู่ที่เท่าไหร่ก็คือตัวนี้เขาเขาเรียกว่าตัว rectifier ตัวผลิตค่าทำให้ค่า resist อยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งค่า standard ของมันเนี่ย มันจะมีอยู่ใน data sheet ที่ผมทำไว้ให้นะครับ ซึ่งหลักๆไอเนี่ยเป็นของ stack number หนึ่งอันนี้ stack number สองครับ หลักๆเลยคือว่าเขาจะมาปรับที่กระแสก็คือหนึ่งกระแสคือตัวแอมตัวแอม standard ตอน start up ครั้งแรกนะครับเขาจะตั้งกระแสไว้ที่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าวันหน้า stack มันก็เหมือนรถยนต์เนาะใช้งานไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มเสื่อมประสิทธิภาพเหมือนแบตเตอรี่ให้นึกภาพออกแบตเตอรี่จะเริ่มเสื่อมจะเริ่มเสื่อมเขาจะเริ่มเริ่มเสื่อมในปุ๊บค่าที่มันจะส่งผลคือ resist resist จะเริ่มตก อาจจะเหลือ แปดหรือเก้าเมกะโอห์มเขาก็มาปรับตัวตัวนี้ แต่การปรับอะตัว voltage เราไม่ต้องมายุ่งมันเดี๋ยวผมจะจะมาติดตัว tag ให้นะครับว่าปรับเท่าไหร่ห้ามเกินเท่าไหร่ อันนี้มันเข้าดูดูใต้เนี่ยมันจะมีคำว่า V V คือโวลต์ I คือแอมป์ เขาอยากจะมาปรับว่าถ้าวันหน้าไอ้ resist ผมมันมันมันร่วงเอามากระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นมันให้ resist มันขึ้นจาก หนึ่งจุดห้า จะมาปรับเป็น หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด สอง ประมาณนี้นะครับค่า resist เขามันก็จะเริ่มจะเริ่มแบบดีขึ้นอย่างตัวนี้ปรับตรง หนึ่งจุดห้า เขาก็ต้องปรับให้มันใกล้เคียงกัน หรือว่าเท่ากัน นะครับ มันก็จะเป็นในส่วนเพื่อรักษาค่า resist เนี่ยให้มันให้มันแบบนิ่งคงที่นะครับ ส่วนเขาเรียกว่า maximum ของมันเนี่ย มันจะต้องไม่เกินเอ่อถ้าจำไม่ผิดเนาะไม่เกินสามแอมป์ไม่เกินสามแอมป์เดี๋ยวต้องไปดู Data Sheet ของกัน ครับ ปรับเหมือนเดิมหนึ่งจุดห้า ครับ
ถ้าปรับแอมโหมดเปลี่ยนเลยเนาะ
ใช่ มันมันจะมันจะ very very ต่ำนะครับ อันนี้คือหลักๆของตัว rectifier ส่วนเอ่ออย่างอื่นอย่างตัวปั๊มเนาะ ใช้หนึ่ง standby หนึ่ง ใช้หนึ่ง standby หนึ่ง อันนี้เป็นมอเตอร์วาล์วก็เปิดทิ้งไว้ อันนี้คือตัวไฟตี control ชุดนี้ อันนี้ชุดนี้ อันนี้คือ ยู วี ของ อี ดี ไอ ยู วี ของ ยู ดี ไอ นะครับเนาะมันจะล็อกจะล็อกกัน อี ดี ไอ ทำ ยู วี ถึงจะทำ มีเปททำอันนี้ถึงจะทำ ส่วนกรณีถ้ามันมีปัญหาร้ายแรงอย่างฉุกเฉิน Emergency Stop กดปั้ง ทุกอย่างหยุดเลย เช่นไฟมงไฟไหม้หรือไฟลัดวงจรหรืออย่างก็แล้วแต่ คิดอะไรไม่ออกกดนี้ปั้งเลยเนาะน้ำใน process เสียทั้งมันกดนี้ <laughs> กดนี้ปั้งเลย
หยุดหยุดอันเตอร์
อ่า อ่าครับ
ผมจะไปไหมหยุดอัน
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล่มเทศไฟโชว์เช็คต่างๆนะครับเราก็มากดดู คืออย่างน้อยเอามาตรวจเช็คเอ้ยพี่หลอดผมดีหรือเปล่าก็
อ๋อ เราต้องเราต้องได้หมุนด้วยเนาะหมุนรอด้วยอ๋อ
ใช่เพิ่มเพิ่มเพิ่มมาทุกอย่างครับ
แก้แก้
คือทำสิ่งที่มันมีปัญหา ผมทำให้มันไม่มีปัญหา เพิ่มเพิ่มให้ทุกอย่าง อ๋อ ส่วนในตู้ไฟ
ไปไปไปห้อง
เป็น พี แอล ซี รุ่นใหม่ ที่ทางออสจะบอกว่าพี่ผมอยากจะดึงเป็น SCADA ไป โดยที่บางทีอ่ะมันมันมีข้อข้อข้อจำกัดเสมอว่า พี่ผมจะดึง SCADA ไปบางโรงงาน จะต้องมาถอดตัวนี้เพื่อเอาไปไปพ่วงจ้ำเข้ากับระบบอื่น อันนี้ทำมาให้ครบเซ็ตคุณต้องทำอะไรคุณใช้สายแลนของคุณอ่ะเสียบเข้านี่เลย มันจะลิงก์แล้วกับโปรแกรมเมอร์เขาจะมีวิธีว่าจะลิงก์สัญญาณต้นทางกับปลายทางเนี่ยเขียน map ให้มัน mapping ให้มันตรงกันอะยังไง จะดึงข้อมูลไปทั้งหมดได้เลยนะครับ ไอเอสแกก็จะสบายละอยู่ห้องทำงานดูค่าได้เลย เสียบนี่ได้เลย ครับ
กรณีไฟดับอ่าถ้าต้องสตาร์ทอย่างก่อน
อ่าถ้าไฟดับระบบจะ auto ขึ้นคือทั้งหมดเลยครับ
ไปกับน้ำแห้ง
อ๋อ
ใช่
ระวังแห้ง
ใช่ใช่จะ auto ขึ้นทั้งหมดเลย
หน้าหน้าหน้าตู้นี่ครับแบบเป็นออโต้
แต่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 สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อกังวลคือว่า อี ดี ไอ อ่ะมันค่อนข้างละเอียดอ่อน กรณีถ้าถ้าถ้าไฟมันดับเนาะ สิ่งที่จะมีผลกระทบคือว่า อี ดี ไอ อ่ะมันจะมีหม้อแปลงอยู่ข้างหลังตู้ไฟ เวลาไฟมันสตาร์ทขึ้นมา มันจะกินกระแสค่อนข้างสูงประมาณสามสิบเท่า ซึ่งอาจจะต้องมาดูว่าเฮ้ยระบบเนี่ยมันทำงานหรือยัง หรือถ้ามันมัน protect ไว้ว่า ไฟมันดับเกิน มากกว่าเท่าไหร่ เช่นสมมติว่า มันดับเกินมากกว่าหนึ่งชั่วโมงสมมติเนาะ มันน่าจะมี บางอย่างที่ทำให้ค่ามันอาจจะผิดเพี้ยนจากเดิม เช่น พารามิเตอร์พวกนี้ ตัวแอมป์มันอาจจะลดลงหรือเปล่าครับก็มาคอยปรับลงปรับลง แต่ส่วนใหญ่มันจะมันจะบ่มีปัญหาตรงนั้นบ่มีปัญหา ถ้าไฟดับ ระบบขึ้น auto ให้ทั้งหมด เดี๋ยว จำลองดูนะครับ อย่างถ้าจะจำลองเนี่ย ผมอยากจะให้ปิดปิดตัวนี้ก่อนครับเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อน ครับ เดี๋ยวเราจะ จำลองดูครับเนาะว่ามันโอเคไหมครับ เนี่ยถ้าเอาปิดตัวนี้นะครับเอาสังเกต
ศูนย์
ไฟดับเนาะไฟดับ
รอ
ไฟดับคือ control มั้งก่อน
ขอโทษ
เอาจำลอง control ไฟดับนะ อันนั้นแจ้งงานก่อน นี่คือไฟดับ
ใช่งานน่ะ แจ้งน้ำในไลน์ร้อย ใช้น้ำเลย นี่
ไฟมา
ไฟมา อ๋อทำเอง อ๋ออะไรมาแดง
แต่
อ๋อครับ
อันนี้จะใช้เวลาในการ สตาร์ทน้ำเมินหน่อยนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างละเอียดอ่อนเพราะว่า flow ตัวเนี้ยมันกินแค่ แปดจุดห้า มิลลิลิตรต่อต่อนาที เนี่ยอันนี้คือการจำลองว่าถ้าระบบ ไฟมันดับนะครับ มันจะมี action ติดติดเตือนว่าเฮ้ยคุณอาจจะต้องมาดูระบบหน่อยมันเลยมีการแจ้ง แจ้งแจ้ง alert บอกนะครับ คือสถานะปกตินะครับเขาก็จะมาเดี๋ยวรอตัวนี้ก่อนสักครู่ เมื่อระบบเข้าสู่สภาวะปกตินะครับเราเขาก็มา ตัวนี้
ก็ เออครบละ
จะได้สบายใจ แต่ปิดไว้เพราะว่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อน จริงเขาบอกยางมันตกอะเนาะ
แต่ถ้าดับเมิน เอามาปิดนี่ก่อนเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่แนะนำให้ให้มาปิดสองตัวเนี้ยอะไรก็ได้แต่ให้ปิดสองตัวนี้ เพราะมันเคยมีเคสตี
สำคัญกว่า
ของมูลต้าไฟมันกระชากมูลต้าเป็นโรงงานใหญ่แล้วมันใช้ไฟเยอะ มันถ้าอัพมาที่มันไอเนี่ยมัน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 ระเบิดเลยหมายถึงหม้อแปลงข้างในอ่ะ
ต้องมาออกแบบแบบว่าถ้าไฟมาแล้ว มัน auto เนาะ
คือคือถ้ายังรูไม่ว่าของเขาเนี่ยโดยที่เขาห้องว่า main ที่มาจากตู้ เอ็ม ดี บี อ่ะมันไม่ได้ไปแชร์ load เยอะ นึกออกปะถ้ามันแชร์ load น้อยมันจะไม่มีหมดแต่ถ้ามันไปแชร์ อื่นๆอ่ะเวลามันสตาร์ทอัพปั้งเนี่ยมันมีโอกาส
เอา เอาระบบที่ว่าไฟมานะต้องกดปุ่ม on อะ
เอ่อ
มันต้อง auto อะ
มันมันจะเข้าตัวเองครับเขาแค่มากด ตรงนี้
แต่พูดถึงว่าไอ้สองตัวนี่มันละเอียดอ่อนไง เอามีเอามี
เอ่อ
on ไว้
ปัญหาคือหูเขาบอกหูว่าไฟมันจะดับเมื่อไหร่มันมันมันนี่เลย ครับ
ผมจะพูดปิดสองตัวนี้ก่อน
ใช่ใช่ใช่
ปิดก่อนเนาะปิดก่อน
ไม่หมายถึงว่าถ้าเขาจะมีการ shutdown breakdown อย่างแล้วแต่เอ้ยเพิ่มมาปิดตัวนี้
ปิดสองตัวนี้ก่อน
ครับผมตัวนี้ อันนี้คือ protect ไว้บ่ได้นะมันบ่ได้มีนะคือเป็นห่วงในส่วนอุปกรณ์ข้างในบ่ได้
แต่แต่สมมติถ้าถ้ามัน under voltage ปุ๊บ มันบอกว่าเมินก่อนก็มาปิดอันนี้
ใช่ใช่ใช่
อันดับแรกเนาะแต่สองตัวนี้รัก
เพราะว่าไอ้เครื่องพวกเนี้ยมันมันอันนี้มันค่อนข้างแพงอันนี้ก็หลักแสนต่อตัวนะ หลักแสนเลย แล้วยิ่งอันห้านั้นไปอ่ะมัน stack สองตัวเนี่ย ซื้อรถน่าจะประมาณ ไอ้ เอช อาร์ วี ได้คันหนึ่งอ่ะ สองตัวเนี่ย
นึกว่าซุปเปอร์คาร์พี่
กาลาด
เป็นล้านนะ
กาลาด
เป็นล้านนะ
ร้าน
ข้างนอกนี่ชิลเลอร์มัดแตงอะไร
มันแสงวะ
อันนี้มาแตง
มัดแตงสองคันอ่ะ
อ่ะโอเคระบบเบื้องต้น แบบนี้เลยครับเท่านี้เลย ครับ เล่นไม่ยากเพราะว่าระบบ auto ผมทำให้คือทั้งหมดเลย เอามามอนิเตอร์ดูค่าดูความเปลี่ยนแปลง ดูดู diff ดูอย่างต่างๆว่าเอ้ยมันเริ่มจะมีปัญหาอย่างหรือยัง ส่วนการ maintenance ก็เดี๋ยวแจ้งทางให้ที่ว่าผมจะมีตาราง maintenance อยู่ว่า ต้องเปลี่ยนอะไรทุกๆอะไรกี่ปีต้อง